สวัสดีค่ะ
บ้านแม่เอิ้นบักเลน
สวัสดีช่อง แบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะคะ
แม่นทั้งปากคาดทั้งหนองคายเอิ้นบักเลน
มาเบิ่ง
บ้านหนูก็มีเด้อค่ะมะเขือเล่นก็ต่างหาก
คนน้อยเฮ็ดหยังบัด ทำอะไรอ่ะ ตำบักหุ่ง
ตำบักส้ม
อิหยังเกาะ บ่แม่นตำบักหุ่ง
บ่เอามือใส่น้ำด้วยจ้า แม่มือใส่ด้วยนะคะ
บรรยากาศดีมากท่านผู้ชม ตอนนี้ไปถึงพัน กล้องมันซูมอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ มันย้อนแสงเว้ย
มะนาวด้วย
สะอ่อน
หนูอยากได้บักกอก
เอื้อยเพิ่นนะคะ เอื้อย
ปาดเป็นตะถึงมือแถวบู
เอื้อยเอื้อย เอื้อยแบบยืนให้กำลังใจ
รุ่นนี้เดียวนี่ปาดเป็นตะถึงมือแห้ง
โอ้ย พ่อมือใส่น้ำเด้อเอ้ยเอ้ย
แบม แบม
พอแล้วพอแล้วลูก
อิหยังอ่ะ
เอาฝากหน่อย
เปรี้ยว
เดี๋ยวอันนี้ก็ข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง
โอ้ยเอามามีดมาให้แม่สิคะ เปิดแจ้งคืนนี้ว่าได้ติ
ยัง
เปิดแจ้งคืนนี้ว่าได้ติ มันมืดแห้งดิ
เลื่อมตา เศร้าซุ่มไปค่ะ มันเศร้าซุ่มไป มันปกติไปว่าปกติเลยเด็ก ต้องมาซุ่มตั้งแต่มาถึง ไปมาถึงค่ะ มันเศร้าซุ่มไปนี่
แล้วใส่แค่เดียวเลย
กินเบื่อด้วยกินหลักค่ะ
นั่งรถมาเมื่อกี้รถเตียงข้างนึงเนาะ
บอกใส่ตะออดนะ
ถ้ามักจาก ถ้ามักจากกองใส่ดู
สมหุงฝีมือน้องฮักแพง
ตำบักหุ่งให้แซ่บหูจักบ่สูตร
ผงชูรส
ใส่โคก
นี่เดี๋ยวแม่ปรุง
ถ้ากันนี้แล้วก็ใส่โคกแหม
สวัสดีคุณพ่อสุภยาค่ะ
ชูรสนี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้บอมแบม
มาแม่ซิม
กว้างขวางมากอีกแล้ว
อร่อยแล้วอร่อยแล้วเชื่อแม่
กว้างขวางมากแล้วก็ บรรยากาศดีมากค่ะโล่งค่ะ
ดีแล้ว
ได้ยินเสียงลมบอก
หรือว่านอนนอนไม่
ชมบ่ก็เป็นสีค่ะ
นอน มันเป็นยังไงอ่ะ
ร้อนมาก ไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นดีมาก ร่มโกร่งแห้งค่ะ วันนี้แม่ติ๋ม
อร่อยแล้วล่ะ
และน้องสวยมากครับ อุ๊ย
หนูว่าประทันแซ่บแม่
เขาบอกแม่ติ๋มแม่แม่ติ๋มและน้องสวยมาก
เพิ่นจ้างแม่นบ่
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้นะคะ น้องติ๋ม น้องติ๋มแล้วก็น้องฮักแพงสวย
น้ำยังไม่อาบค่ะ
จะมาเรียกแม่เรียกเมอได้ยังไงครับ
มาก เออ
บ่สวยส่ำน้องอ้ายดอกค่ะ ใส่กระโปรงอย่างดีพู้นน่ะ
แม่ น้องค่ะ
มันนี่มี พี่อามาด้วย
น้องติ๋มแล้วก็
พ่อมารถใดอะ
พี่อาพ่ออา
นี่แหละค่ะ
อยากซิมแต่ว่า
โอ้
งานหลายซะเหลือเกินตอนนี้
เป็นแต่แซ่บ
แม่สิยำติหรือว่าสิตำอ้อ
ก็สร้างแล้วค่ะแต่พวกสองอายเจ้า
อิหยังเกาะค่ะ เอ้า มันสิแซ่บติแม่
ไหนดูสิเบื้องหน้าตาเนี่ยอุ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บแท้
นานเคลียร์อยู่เคยเขาก็ย่องหนูได้นี่
ให้ซิมแหน่
ปาด
อ่ะเอ้ย
เดี๋ยว <laughs>
ว่าเฮาฮักกันหย่องเพิ่น
บ่มีมือ
เฮาไอใส่กระโปรงสวยมากเลยวันนี้หุ่นดีมากขอบคุณค่ะ เอ้าคุณพี่ไรวันคือเห็นเฮาคือเห็นเฮาใส่กระโปรง
เสร็จแล้ว
พ่อบ่กล้าซิม
เค็มบ่ค่ะ
อืมแซ่บแซ่บ
ฮะ
แบมค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บคือยิ้ม
บ่ได้มาค่ะ
โอแมน
ค่ะบ่ได้มาค่ะ
แซ่บแซ่บแล้วก็ยิ้มพร้อมอยากออก
ที่จริงว่าแซ่บ
แซ่บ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 
ค่ะ มีอยู่บ่ค่ะ
มาที่ลูก
แม่กั้นไม่มาติจ้า
เอาลงมาคนเลย
แม่กั้นไม่มาติจ้า
คนอีหลีค่ะ
เออ
อ๋อ
เอาปูลงไปตำก่อนก็ได้ตัว
แสดงว่าเล่นอยู่ใกล้บ้านมาร้อยเอ็ดแม่กั้นรีบกลับไปเคลียร์งานนะคะแม่กั้นไม่อยู่เข้าความ
แกใส่เลยลูกไม่อ้อยดองเอง
ลูกสาวตำบักฮวงแม่ตำบักม่วง
ยำ
กินแต่สุก
ลืมใส่ ปูดองลืมใส่
พี่น้อง
กลับมาใส่ปูดองไม่ยั่วไหม
Amazing แฮง ตำเสร็จแล้วเทลงจานแล้วเอาลงไปใหม่ค่ะลืมใส่อีปู
มา
เออ เติมใส่อีปู ทำอะไรให้ครูปอเนี่ยเด้อน้องครูผู้ให้โอกาส หนูได้แสดง
หนูซื้อขนมไปฝากแม่ปออยู่ตลอด
ผู้ปอว่าสิตำ
ค่ะ
ว่าสิว่าสิตำมะม่วงไปฝากอยู่
อ่ะ
เดี๋ยว
ใน ในบางมุมที่เราไม่ได้ถ่ายไม่ได้ลงบางทีเราก็ทำแต่เราไม่ได้แสดง
ไสคือว่าสิให้ตำบักหุ่งใหม่ กินบ่ทันหมดอยู่
หืม เจ๊กินยังนี่ ไม่ได้ประกอบ
จะเอาใหม่จริงเหรอ
เอานี่ไปยวกก็ได้ มันจะอร่อยไหมล่ะ
เอาใหม่เลย
ถ้ารสชาติไม่เหมือนเดิม
เหมือน
ก็จะกินกับปลาเผาจะกินหัวปลา
เอาไม่เอาเอาหวานหน่อยลงแม่นบ่
เอาใส่น้อยลง เปรี้ยว
ไม่มีมะนาวนะ
เอาเหรอ
บักขามเปียกได้บ่
ได้
ต่ำต่ำ อ่ะพี่แบงค์
ไม่อร่อยครับ
พี่แบงค์จิมอ่ะ
ไม่อร่อย
หนูสายเห็ด
ยังยังใส่จาน
อยากชิมแหม
ตำบักหุ่ง
ให้ชิมแหน่พี่แบง
ไม่ยังแต่หม้อเราสองเที่ยนี่ตำบักหุ่งสองเที่ย
ให้ชิมแหน่ตักมาให้ชิมแหน่
เอาเดี๋ยวตำแล้วคือย่างหนี ตำแล้วว่างลงแล้วก็ย่างหนีพี่น้อง
เอาคือเป็นสีหน้าแบบนั้น บ่คือซิมหลายเที่ยเลย
พี่ออสมาเปล่า พี่ออสไม่มานะคะที่นั่งอยู่หนอแฝดพี่ออสค่ะ
เอาก็แซ่บอยู่เดะล่ะ
น้องน้องชายฝาแฝดพี่ออสนะคะเนี่ยพี่ออสไม่ได้มา
แต่มันบ่เผ็ด
ซิมอีกรอบหนึ่งก่อน
อันนี้พี่แอดค่ะ
โอ้ยซิมในเรื่องตับบังฮวง
ใส่กับปูบ่ล่ะ
ใส่
ใส่ตำได้แล้วก็เอาลูกไปหยวกใหม่ตำใหม่
บ่
อืมแซ่บ
สิเอาใส่กับปูบ่
แซ่บอีหลี
เอาวางคือบ่ได้วางสิ
ใช่ค่ะขอบคุณ
สิเอาใส่กับปูบ่นี่
แซ่บ แซ่บพ่อแซ่บแห้ง
แซ่บแห้งบ่
ฮะ
กินน้ำอีกก่อน
พี่แบงค์จะใส่ปูไหม
ใส่
โอเคเดี๋ยวไปตำมาให้
บ่หันสีหน้าคือบ่เป็นจังซี่
เพราะงั้นนาดีใจอยู่ครับผม เออเสียงเสียงเอาให้พ่อกินเด้อครับผม
ตำบักหุ่งสองเที่ย
ตำแล้วตำอีกอันนี้เอิ้นเอิ้นตำแล้วตำอีกครับ
วันนี้ดูอบอุ่นมากครับพี่ไออบอุ่นมากค่ะ ตอนเดินเดินลงรถมา
อุ่นแห้งอีกครับ
อุ่นมากแทบร้อน
อุ่นจนห้อนเอาอันนี้เบิร์ดระบอก
นางกรมู ลูกกรมูแล้วก็นางไม้เอมี่ไม่มาเหรอ
อันนี้เบิร์ดระบอก
เอมี่นอนอยู่หรือเปล่าคะน่าจะนอนอยู่ ขอบคุณค่ะ บอมกับแบม แบมมาค่ะ แต่บอมไม่มาค่ะ
มีอยู่แต่ว่าถ้าได้ทอดเอาสิได้ผู้ใดล่ะไปทอด
พระเอกน้อย
เบิง
แต่พระเอก
นี่เด็กพระเอกน้อยถือกล้อง
แม่กับลูกเพิ่นหยอกกัน
พระเอกใหม่
อัน ลูกนอนมาซื้อนะจ้าเสียวลูกนอนเว้นเนี่ย
แม่
มาลามา
แม่จะลูกนอนเว้น แม่บ่จะลูกนอนเว้น
นอนนอนนอนอย่าบอกยากแม่ป้อนมาเดี๋ยวมามา
โอ๊ยพี่คลิปนะพี่
ปทุมมาสกินนมนอนตี
นมนอน
บักตูมกา
แฟนพี่คลิปนะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมกลับมาเบิ่งนางเอกหน่อยใหม่นะครับผมนางเอกใหม่มาสมัครนางเอกใหม่โอ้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 แม่เอาแบบนั้นลูกเอาแบบนั้นลูก
นางเอกใหม่
ผู้ใดเอาลูกแม่มาติดนี่
แน่
น้องตีม
โอ้ผู้ใดเอารูปลามาติดนี่
ลาลาลา
ลา ลาตีม
โปโปสเตอร์นางเอกใหม่นะครับผม ตอนเก่ากับตอนใหม่
มา
เดี๋ยวเด้อ
ตอนเออเออเออนี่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 
มัน เออ เออนี่
นี่ นี่
คือว่า
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
มาในผลงานเพลง
ฝากไว้สำหรับนี้นะครับผมเดี๋ยวพากันไปกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับผมทุกคนสวัสดีครับ
เบิร์น มาในผลงานเพลงเบิร์น